ก่อนอื่นก็กราบสวัสดี ท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ รวมถึงนักศึกษาด้วยนะครับ วันนี้รู้สึกดีใจนะครับ อย่างแรกที่ดีใจก็คือ อยากมาแบ่งปันความรู้ในแขนงใหม่ ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะใหม่ ไม่ได้เป็นแนวที่ พวกเราเรียนมาอย่างเช่นตัว landscape แต่เป็นสวนแนวตั้งมันกลับเป็นเทรนด์ที่ทำให้ ทางสถาปัตย์หลายท่านนำไปประยุกต์เพื่อให้เกิดความน่าสนใจขึ้น แล้วจากโครงงานของวันนี้ที่ได้คุยกัน ก็ยิ่งดีใจว่าทางเชียงใหม่ ค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังในเรื่องของพื้นที่สีเขียว โดยที่ได้นำ เทรนในเรื่องของสวนแนวตั้ง เข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับ เรื่องสวนแนวตั้งเนี่ยนะครับ ผม ให้หลักการในการเรียนรู้ก็คือ การนำพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัด นะครับ อย่างที่อาจารย์เดชาได้เกริ่นให้ทราบว่าเอามาใช้ประโยชน์ ในการแก้ปัญหาเรื่องพื้นที่จำกัดทำอย่างไร เพื่อให้มีพื้นที่สีเขียวได้ปริมาณที่เยอะอยู่นะครับ ซึ่งปกติแล้วตอนนี้ในกรุงเทพเนี่ยก็ค่อนข้างจะ นิยมและก็ใช้กันมากนะครับ แต่ทางเชียงใหม่ เนื่องด้วยความได้เปรียบที่มากกว่ากรุงเทพก็คือ ทางเชียงใหม่มีพื้นที่สีเขียวเยอะมาก มองไปทางไหนก็มีสวนแนวตั้งธรรมชาติ อย่างที่อาจารย์บอกก็คืออย่างเช่นหันไปทางไหนก็เจอภูเขา ซึ่งเป็นสวนแนวตั้งที่ล้อมรอบอยู่แล้ว แต่การนำเอาสวนแนวตั้ง ที่เรากำลังจะ แลกเปลี่ยนการเรียนรู้กันเนี่ยก็คือ สวนแนวตั้งแบบที่เป็นแบบสมัยใหม่ก็คือสวนแนวตั้งที่เราเห็นอยู่กันนี้นะครับหลักการในการเรียนรู้ก็คือ ทำอย่างไรให้นำพื้นที่ที่มีอยู่จำกัด มาใช้ไปปลูกสวนแนวตั้งได้อย่างไรนะครับแล้วก็ ปรับเปลี่ยนความเข้าใจนะครับในเรื่อง ความเป็นอยู่ของต้นไม้ซึ่งสำคัญมากส่วนใหญ่เนี่ยจะทำสวนแนวตั้งแล้วจะละเลยความสำคัญในจุดนี้ไปนะครับคืออยากจะทำให้สำเร็จก็คือแค่ขอให้มีสวนแนวตั้งในบริเวณนั้นบริเวณนี้แต่ลืมลงรายละเอียดอย่างเช่นความสำคัญของต้นไม้เขามีความเป็นมาอย่างไรนะครับตรงนี้ก็เป็นหลักที่ทำให้ถ้าเราศึกษาแล้วเนี่ยจะทำให้ปัญหาในระยะยาวที่จะเกิดตามหลังมาเนี่ยจะน้อยลงหรือหมดไปเลยนะครับ แล้วก็ ในเรื่องต่อไปคือเราจะมาศึกษาในเรื่องเทคนิคนะครับเทคนิคในเรื่องของปุ๋ยนะครับฮอร์โมนต่างๆนะครับไม่ว่าจะ NPK หรือแม้กระทั่งธาตุต่างๆเนี่ยรวมถึงเรื่องยา เพื่อจะมาช่วยให้พืชอยู่ได้ง่ายขึ้นนะครับทำให้เหมาะสมกับ ลักษณะของสวนแนวตั้งได้มากขึ้นเพราะประเด็นหนึ่งก็คือ ต้นไม้เมื่อเราปลูกไประยะหนึ่งถ้าเจริญเติบโตไม่แห้งตายแห้งตายคือยุบไปก็ต้องเปลี่ยนใหม่อันนั้นก็หนึ่งปัญหาจากโรคพืชนะครับกับสองถ้าเราปลูกได้แล้วเราจะทำยังไงให้มันเหมาะเพราะถ้าเกิด แพทเทิร์นในสวนแนวตั้งที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยพอถ้าเกิดต้นไม้ทุกต้นโตขึ้นจากเดิมอีกสัก 20% ถึง 30% สเกลที่เราออกแบบใน pattern ไว้เนี่ยจะเปลี่ยนหมดทำอย่างไรให้การตัดแต่งน้อยลงเพื่อที่จะสะดวกเพราะอย่างเช่นสวนแนวตั้งบางตึก มีความสูงถึง 8-9 เมตรนะครับการตัดแต่งก็จะยากถ้าเราได้นำเทคนิคเรื่องปุ๋ยซึ่งเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเรื่องปุ๋ยเนี่ยพัฒนาไปค่อนข้างเยอะมากเยอะจนทำให้เรา ดูแลได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้น แล้วก็สวยขึ้นทั้งหมดเลยนะครับไม่นับรวมถึงสภาพแวดล้อมของเชียงใหม่ที่ได้เปรียบมากกว่าจังหวัดอื่นๆหรือภาคอื่นเลยนะครับอันนี้ก็ยิ่งเป็นตัวส่งช่วยให้เรา ทำสวนแนวตั้งได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ แล้วก็ขอบเขตการเรียนรู้อันต่อไปก็คือ ศึกษา ปัญหาของสวนแนวตั้งในแต่ละด้าน ว่าถ้าเกิดเราทำแล้วเนี่ยนอกจากที่เราต้องตั้งใจจะให้ เสร็จเป็นสวนแนวตั้งแล้วเนี่ยปัญหาต่างๆของการนำต้นไม้มาอยู่ในสวนแนวตั้งเนี่ยมีอะไรบ้างปัญหาในเรื่องระบบมีอะไรบ้างมันจะทำให้เรา รู้ปัญหาที่แท้จริงแล้วก็จะแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง สวนแนวตั้งอันนี้คือสวนแนวตั้งแบบธรรมชาติ เห็นไหมครับว่าตามตึกอันนี้คือในกรุงเทพนะครับ อันนี้เป็นตรงตึกเก่าอยู่บริเวณใกล้ๆกับ ตรงรัตนโกสินทร์นะครับแถวๆถ้าได้เข้าไปกรุงเทพแถวนั้นจะมีผัดไทย ร้านดังๆที่นักศึกษาเคยกินกันหรือบางท่านอาจจะไปทานตรงนี้ ต้นไม้จะขึ้นเองตามซอกตึกไป นะครับมันบ่งบอกอะไรว่าหลายคนอาจจะเข้าใจว่าสวนแนวตั้งเนี่ย มันไม่ได้หรอกเพราะมัน ผิดวิสัยของการนำต้นไม้มาปลูกจริงๆ แต่รูปนี้มันจะบ่งบอกว่า ถ้าเราเข้าใจต้นไม้ ต้นไม้ในลักษณะ epiphyte เนี่ยคือมันสามารถเกาะอยู่ตามตึกแล้วสามารถดูดแรก ต้นไม้อาหารจากบรรยากาศหรือความชื้นโดยรอบได้ ทำไมมันถึงแม้กระทั่งที่เขาไม่มีดินไม่มี compost ไม่มี media อะไรเลย ถ้าเกิดเราเข้าใจแล้วเราแยกประเภทต้นไม้ ในจีนัสที่ถูกต้องเราก็จะเข้าใจมากขึ้นเราก็จะมีเครื่องมือในการเลือกพันไม้ซึ่งเชียงใหม่พันไม้เยอะมากนะครับเพราะว่า ต้นไม้ที่ผลิตจากเชียงใหม่ส่งลงมากรุงเทพเนี่ยขายปริมาณที่เยอะมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับพันไม้ดอก เราสามารถออกแบบสวนแนวตั้งที่มีสีสันได้มากกว่าในขอบเขตที่กว้างกว่าในที่กรุงเทพทำได้นะครับ อันต่อไปก็จะเป็นลักษณะตัวอย่าง ของสวนแนวตั้งที่สามารถเอาไปเป็น เพิ่มจุดน่าสนใจอันนี้ในหมู่ของหมู่บ้านเป็นสโมสรนะครับของหมู่บ้านลดาวัน แผงนี้เขาทำกว้างถึง8 เมตร สูงถึง9 เมตรนะครับตึก2ชั้นเลย ซึ่งปัจจุบันแผงนี้รวมระยะเวลาตั้งแต่ติดตั้งไปแล้วเนี่ยอันนี้คือปีที่3แล้วนะครับขึ้นปีที่3แล้วนะครับก็ยังอยู่ได้ดีอยู่นะครับ แทบจะบอกได้ว่าตอนนี้เนี่ยต้นไม้มันก็มิวเทตตัวเองจนฝังระบบ ปรับเป็นระบบนิเวศค่อนข้างจะลงตัวแล้วนะครับแต่ ไม่ใช่ว่า เขาจะดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องไปทำอะไรเลยการปลูกต้นไม้ก็คือหลักเหมือนเดิมก็คือการดูแลต้นไม้ วิธีที่ถูกต้องในการดูแลต้นไม้นะครับ อันนี้ต้องฝากไว้เพราะว่า หลายๆท่านปลูกต้นไม้เนี่ยอาจจะลืมนึกถึงรายละเอียดไปซึ่งเป็นจุดสำคัญจุดเล็กๆแต่ว่าถ้าเกิดใส่ความสำคัญไปได้เมื่อไหร่แล้ว ปัญหาระยะยาวจะหมดไปนะครับ อันนี้ ลักษณะอย่างเช่นพื้นที่แคบนะครับ เป็นผนังรั้วบ้านซึ่งอันนี้เป็นลักษณะของทาวน์เฮาส์ซึ่งเหลือพื้นที่ด้านข้างแค่3 เมตรโดยประมาณนะครับแล้วก็สามารถ เอาสวนแนวตั้งมาเพิ่มความน่าสนใจแล้วก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวในตัวบ้านได้ ให้มันเกิดความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แม้กระทั่ง อันนี้ ตอบโจทย์ได้ถึงขั้นว่าหลายท่าน อาจจะชอบเป็นลักษณะต้นไม้ที่พิเศษอย่างไรอย่างเช่นบางคน ชอบปลูกบอมมิเลียมากๆไม่ได้ต้องการ ทำสวนแนวตั้งแบบอย่างที่ทาง เราเรียกกันจนคุ้นปากว่าสวนแนวตั้งแบบกทมบางคนอาจจะไม่ชอบดีไซน์แต่รู้สึกว่ามันธรรมดา สวนแนวตั้งก็สามารถตอบโจทย์สำหรับนักสะสมต้นไม้ได้อีกโดยการนำพันไม้แปลกๆนะครับ ในนี้มีเสาวรสสีหลายๆพันธุ์ที่เลี้ยงได้ปกติแล้วไม่มีใครกล้าขึ้นมาเลี้ยงแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเข้าใจนะครับ บางพันธุ์เนี่ยเป็น epiphyte บางพันธุ์จะเป็น terrestrial ถ้าเราเข้าใจระบบเสร็จเราสามารถปรับโครงสร้างทำระบบให้สอดคล้องกับพืชได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง แล้วก็อันต่อไปก็ อย่างนี้เป็นห้างสรรพสินค้า เขาก็สามารถ คือห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพเดี๋ยวนี้เนี่ยพื้นที่จะเหลือน้อยมากครับ แม้กระทั่งที่จอดรถผนัง อันนี้เขาก็เลือกแทนที่จะเป็นผนังปูนธรรมดา เขาก็ปรับ เลือกเป็นผนังต้นไม้แทน ก็สร้างจุด น่าสนใจให้กับห้างเขาได้นะครับ อันต่อไปก็จะเป็นอย่างโชว์รูม อันนี้โชว์รูมออโต้ที่กรุงเทพนะครับ ก็สามารถนำต้นไม้ ไป เป็นเฟอร์นิเจอร์ในโชว์รูมเพื่อให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แม้กระทั่งอันนี้ในบ้านที่อยู่อาศัย พื้นที่เนี่ยเล็กมาก ก็จะสามารถตอบโจทย์ การใช้พื้นที่เล็ก แทนที่เราจะมองผนังปูนเป็น wall ปูนธรรมดา เป็นคอนกรีตเราก็จะมองเป็นต้นไม้แทนนะครับ ดูตัวอย่าง อันนี้ก็เป็นห้องดินเนอร์ ซึ่งสามารถทำให้ มีบรรยากาศพื้นที่สีเขียวนะครับ อันนี้ลองดูตัวอย่างก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่บอกก็คือจากพื้นที่ธรรมดา เอาต้นไม้ที่ สีสันมากหน่อยนะครับ จริงๆแล้วอย่างเสาวรสสี ข้อจำกัดหลายท่านอาจจะบอกว่าสูงมากในการที่ปลูก แต่ก็สามารถเอามาใช้ในการทำสวนแนวตั้งได้เหมือนกัน ครับ อย่างร้านกาแฟนะครับ หรือแม้กระทั่ง ล่าสุดเมื่อปลายปีก็ได้มีการนำสวนแนวตั้งมาจัดเวทีมอบรางวัลลูกโลกสีเขียวนะครับ ซึ่ง รางวัลลูกสีเขียวเนี่ย ในคอนเซ็ปต์เขาก็จะทำสอดคล้องกับคอนเซ็ปต์ให้ดูน่าสนใจมากขึ้น ให้รางวัลที่มอบกับคนให้ความสำคัญที่รักสิ่งแวดล้อม เราก็ใช้ต้นไม้ มาทำเวทีแทนที่จะเป็นฉากธรรมดานะครับ ต่อไปก็คือทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องระบบของสวนแนวตั้งจริงๆแล้วเนี่ย โดยสรุปเนี่ย ก็มีการปรับแต่งนะครับ ระบบโดยทั่วไปของต้นไม้ <coughs> ให้มา สร้างระบบเพื่อให้สอดคล้องกับต้นไม้ที่เริ่มแรกอย่างที่อาจารย์บอกก็คือ แพทริกบองเป็นคนเริ่มคิดก็คือระบบ ที่เป็นระบบ felt ระบบ felt เนี่ยระบบหลัก ของมันจริงๆเนี่ยก็คือการนำเอาผ้าห่มหรือ felt เนี่ยนะครับ มา เป็น มาทดแทนในเรื่องของมีเดียที่เราใช้ปลูกอย่างเช่นปกติเราปลูกต้นไม้เนี่ยเราจะใช้เป็นพวกดิน peat moss หรือว่าเพอร์ไลท์หรือว่าวัสดุต่างๆที่เหมาะสมมะพร้าวเสื่อมมะพร้าวสับแต่ทางคุณแพทริกฟองเนี่ยเขาใช้ระบบก็คือ ในตัวของผ้าห่มเนี่ยในผ้าห่มเนี่ยก็จะมีหลายลักษณะ และตัวผ้าห่มเองก็มีความโปร่งอยู่ในตัวของมันเอง ตัว felt ผ้าห่มในชั้นล่างสุดก็จะไปแทนในเรื่องของดิน นะครับในตัว felt จะมีตัวช่องอากาศ ตัวในช่องอากาศกับตัว วัสดุผ้าเนี่ยสามารถซึมซับน้ำได้ ในการซึมซับน้ำเนี่ยในการที่เขาปล่อยอาหารปล่อยธาตุอาหารเนี่ยให้กับผ้าห่มตัวผ้าห่มเนี่ยก็จะทำหน้าที่ดูดซับอาหาร นะครับในดินเนี่ยในดินที่มันสามารถปลูกต้นไม้ได้ก็คือในดินเนี่ยมันมีธาตุอาหาร มีน้ำและมีอากาศ มันก็เป็นองค์ประกอบครบเขาก็เอาจับจุดตรงนี้จากรายละเอียดตรงนี้ มาทำให้ผ้าห่ม ซึ่งเขาไม่สามารถเอาดินขึ้นไปบนผนังเพราะถ้าเกิดว่าขึ้นไปผนังแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องหนึ่งโครงสร้าง ที่ต้องออกแบบรับน้ำหนักเยอะมากถ้าเป็นมีเดียดินเนี่ยต่อตารางเมตรเนี่ยเกิน20กิโลขึ้นไปแต่ถ้ามาปรับเป็นระบบเฟลเนี่ย เขาสามารถลด น้ำหนักลงมาได้เกินครึ่งเหลือประมาณ1 ใน 5เท่านั้นเองแต่การผ่านลดน้ำก็ยังลดเหมือนเดิมพอในระยะเวลาผ่านไประบบนิเวศมันเกิดอย่างไร ผ้าห่มก็จะเก็บธาตุอาหารคือเวลาซึมซับผ่านผ้าห่มก็จะดูดอาหารที่เราให้ไปนะครับพืชเมื่อเจออาหารก็จะดูดซับอาหารจากตัวผ้าห่ม ฉะนั้นผ้าห่มที่เขาออกแบบมานี่ก็คือมาทำหน้าที่แทนดินนะครับอันนี้ก็เราก็จะเรียกกันระบบว่าไฮโดรโปนิก นะครับแต่ระบบนี้เนี่ย ก็จะมีข้อดี แล้วก็ข้อเสีย อยู่ด้วยกันไม่ใช่ดีในลักษณะแค่ที่ว่า น้ำหนักเบาอย่างเดียวนะครับ การปลูกในลักษณะแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะตั้งแต่การหนึ่งการให้ปุ๋ยการออกแบบระบบในที่นี้ก็จะมีตั้งแต่ระบบการให้ปุ๋ยอย่างไรต้องพึ่งอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็จะไม่เหมาะกับ สถานที่โดยทั่วไปนะครับแล้วก็การ maintenance เนี่ยค่อนข้างจะเยอะ นะครับอย่างตัวอย่างที่ในรูปเนี่ยอันนี้ที่สิงคโปร์ ในตึกเนี้ย ผมไป เก็บข้อมูลบ่อยมากประมาณทุกๆ4 เดือนผมจะไปดูว่าที่เขาทำไว้เนี่ยมันเกิดข้อดีข้อเสียอย่างไรเพื่อนำมาเป็นจุดในการพัฒนาระบบเพื่อให้มันสอดคล้องกับบ้านเรามากขึ้นนะครับตัวระบบนี้ผมไปดูทุกๆ4 เดือนที่ผมไปเนี่ยจะมีการเปลี่ยนต้นไม้โดยประมาณ 35-40% ของต้นไม้ทั้งหมด แต่จุดที่ผมกำลังบอกเนี่ยไม่ใช่บอกเพื่อที่จะให้พวกเราหมดกำลังใจ กำลังจะบ่งบอกว่า บางคนพูดเริ่มใหม่ เวลามองเนี่ยก็จะมองจากคนที่ทำสำเร็จมาก่อน แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือแม้กระทั่งคนที่เขาทำสำเร็จมาก่อน ก็ยังจะต้องปรับเปลี่ยน ทีนี้ก็แสดงว่ามันเกิดอะไร มันเกิดปัญหาในเรื่องระบบ เราก็จะเข้าที่อย่างที่บอกว่าเราควรจะศึกษาอย่างละเอียด จากที่ผมทำเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้นไม้ที่ใส่ในระบบไฮโดรโปนิก บ้านเราเนี่ยข้อจุดเด่นเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องพันไม้ในเขตร้อนเยอะมาก ฉะนั้นถ้าเราศึกษาต้นไม้อย่างจริงจัง เราเลือกได้ถูก ไม่ได้เลือกเน้นเรื่องดีไซน์อย่างเดียว เราก็จะแก้ปัญหาพวกนี้ลงไปได้เยอะ จากแทนที่เราจะเปลี่ยน 35-40% นะครับ ก็จะเหลือแค่ประมาณ 3-5% เท่านั้น นะครับ แต่ข้อดีของอันนี้ก็คือ เวลาอันนี้เป็นภายในอาคารนะครับ เขาก็จะใช้ แสงเพื่อมาชดเชยแสงเข้าไป ในเรื่องของแสงนี่ก็เหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาพูดใน part หลังๆว่าในเรื่องของแสงที่จะมาชดเชยแสงธรรมชาติเนี่ย เราสามารถทำได้หรือไม่ แล้วทำอย่างไร ความขีดขอบเขตจำกัดแค่ไหนนะครับ แล้วก็ตัว จุดข้อดีแล้วก็ข้อเสียของไฮโดรโปนิกเนี่ย อันต่อไปอีกอันนึงก็คือ ตัวไฮโดรโปนิกเนี่ยไม่สามารถใส่พวกตัว media เนี่ยได้เยอะ ฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย จะต้องถ้าเป็นคนก็คือต้อง สวยด้วยศัลยกรรมอย่างเดียว นะครับ ความเหมาะสมก็บางคนอาจจะเหมาะบางคนอาจจะชอบ เพราะเนื่องด้วยในอาคารแล้วก็มีความพร้อมอย่างเช่นอาคารใหญ่ๆเขาจะมีทีมดูแล เลยแบบคนนี้ดูแลเรื่องระบบน้ำคนนี้ดูแลเรื่องระบบการให้ปุ๋ย คนนี้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องโรคพืช ก็จะมีรายละเอียดเยอะ แต่ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูง มันก็จะอาจจะไม่เหมาะในเรื่องของการทำในพื้นที่ในขนาดเล็กการทำในบ้านอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะทำได้เฉพาะอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าที่เขามีงบประมาณในการดูแล ก็เราก็ต้องออกแบบเนี่ย เราก็จะต้องดูด้วยว่าระบบไหนเหมาะสม ไม่ว่าจากงานที่เรากำลังจะศึกษากันต่อ หรือแม้กระทั่งต่อไปเราออกแบบให้กับลูกค้าเรานะครับ เราก็ต้องออกแบบ